สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ EURO Studio Vlog ครับ วันนี้ผมจะไปกินข้าว ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้ว ก็จะไปกินเป็นร้านเนื้อครับ เป็นร้านเนื้อที่อยู่ในแถวๆที่พักผมนี่แหละ ก็เดี๋ยวไปเลยครับ นี่ก็เป็นข้าวเย็นของผมแล้ว ตอนนี้ประมาณ6 โมง อากาศกำลังดี ไม่หนาว เย็นสบาย
四如云到账36元。
อยู่ในร้านแล้วทุกท่าน จริง เราจะมาลองกินกัน กูก็ลองเบียดไอ้เหี้ยนั่นดูนะ ดูแหละ
โอเคอ่ะ
ฮะ นี่ครับ
มึงนับอ่ะ หมายถึงว่ากูอะนับมึงเป็นเพื่อนอ่ะ คน มือเดียวมึงกิน หมดของกูเหรอ
วันแฮกโน อากาศตอนนี้ก็กำลังดีครับ
อ๋อแล้วไม่เปิดช่องกูเลย
<laughs> ก็ ประมาณ กี่องศานะ
อะไร20
ประมาณ 20 องศาครับ ถือว่ากำลังดี วันนี้ถือว่าไม่หนาวมาก ก็ปกติ มันจะอยู่ที่ประมาณ 15-16 องศาช่วงนี้ ก็จะหนาว แล้วก็ชื้นทีเดียว แต่แดดแรงครับ เท่าไหนแดดแรงก็จะไม่หนาว แต่เท่าไหนไม่มีแดดมีแต่ลม วันนั้นโคตรหนาว จะมีคนมาต่อยกูวะกูเดินถือกล้องเนี่ย
เออ
มีหรอก ถ้าเขามาต่อยกูว่ามีหลักฐานว่าเขามาต่อยกู
ทำอะไรได้
กูไปแจ้งความอยู่โรงพักไทยก็ได้ ค่อยกลับไปแจ้งที่ไทย
แล้วไง
ให้ตำรวจไทยมาไล่จับที่นี่
ขนาดแจ้งที่ไทยคนไทยทำกันเองจะทำเหี้ย
เรามาเหมือนอารมณ์เหมือนเซเว่นครับ เซเว่นจีน อุ้ย เขาก็จะเบอร์หน่อยว่าผมยืนทำอะไร ห้ามถ่ายนะน้อง ของก็เหมือนไทยครับ คล้ายๆกัน อันนี้น้ำ อ๋อ นี่ครับนม
กูได้
เฮ้ย ซื้อไปกินหลายๆคนดิ
เหี้ยอะไรหลายคน
ซื้อไปคนเดียวอิ่มคนเดียวนะเว้ย
เหี้ยชูครีมโว้ย เป็นเค้กโรลดีวะ
จริงๆในห้างแบบนี้เขาน่าจะให้ไม่ให้ถ่ายได้อะ แต่กูถ่ายไปแล้ว
65 35 35เลยเหรอ แพงจังอะ ก็อยากกิน
เฮ้ยเขาจะเดินมาทุบหัวกูแล้วไอ้เหี้ยไปเร็วไปเร็ว นี่ครับเวลาจ่ายตังค์เราก็มาตรงนี้ เราก็ทำเหมือนตัวเองเหมือนเป็นเคาน์เตอร์ยิงตืดตืดตืด
นี่อะไรกาแฟ
พูดอะไรวะ
น้องๆอันนี้ห้ามถ่ายนะ
ก็กูถ่ายเสร็จแล้ว อะไรอะดูดิแล้วไม่พูดอะไรอะ
เนื้อไดเอท
เนื้อไดเอทเนื้อพร้อมอ่ะ
เออเนื้อไดเอทอะ กูอยากกินอะไรสักอย่างเฮ้ยโชโคบิโชโคบิ แต่กูไม่ชอบมัน
อืม
ดูหนัง
ขนมชินจัง เชี่ย ขนมอะไรวะเนี่ย
เนี่ยมันคือโอวัลติน
ไม่รู้ว่ะ
号请取餐，领取小票至收银台自助结账。
ถ้ามึงทำเองอะ
ฮะ
ตุ้ย
อ่าฮะ อ๋อโอเค
รั่วจัด
ไปเลยกูออกเลย
นี่ครับเราจะมาคิดตังค์ตรงนี้ แต่ผมก็ไม่รู้นะถ้าเกิดผมหยิบของแล้วผมออกไปเลยไม่จ่ายตังค์มันจะเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ตามมึงออกไป
วิ่งตามไปบอกน้องน้องน้องลืมจ่ายตังค์
มึงฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อแล้วก็วิ่งออกไปเลย
อะไรวะกูลืมอะไรวะ
您一共购买两件商品，欢迎下次光临。
เรียบร้อยครับ ที่นี่การจ่ายเงินง่ายมาก เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
นี่อร่อยว่ะ
อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ร้อนด้วยเฮ้ย man yeah good
not good
อะ
yeah พร yeah
โอ้ย
<laughs> บายบาย นี่ครับเรากำลังจะมาชิมโอวัลตินเมื่อกี้
ตอนเช้าแจ๋วเลยเอาเฮียนั่นแม่ง ไม่ใช่นี่หว่าอะไรเนี่ย ไว้มึงชิม
อ้าวลอยลอยลอย ใช้ได้ครับ
ไอ้เฮียไม่ตรงปกว่ะ
ไม่ตรงตรงไหน
มันเป็นขนมปังมันไม่ใช่ชูครีม
ชูครีมคืออะไร
แป้งมันจะกรอบๆ ตอนนั้นขนมปังอะ
<laughs> โดนต้มอีกแล้วครับ
ไอ้เฮียมึงดูดิ
อร่อยเทโอวัลตินใส่ลงไป
ใช่เลย
เมื่อกี้เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนที่มหาลัย อยู่ปีหนึ่ง
ขอนับมึงหรือเปล่า
ไม่รู้เขาไม่นับแต่ผมนับนะเขาเล่นทูบา ชื่อภาษาไทยเขาชื่อว่าเหมียว <laughs> แต่เขาเป็นคนอะไรนะ
What?
ฟิลิปปินส์ปะ เฮ้ยไม่ใช่เขาเป็นคนมาเลยครับเขาเป็นคนมาเลย
เอ้าไอ้เหี้ยมันมีรสชาติไอ้สัตว์ มันรสสตรอเบอรี่ ดูดิ
มองไม่เห็น
อยู่ไหนวะ ก็นึกว่าเป็นรสครีมอ๋อมีรสบอกสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
<laughs> เออ จริงๆเมืองที่ผมอยู่เนี่ย มันเป็นเมืองชนบทที่จีนครับ ไม่ใช่เมืองหลวง อารมณ์เหมือนแบบ
เรียกว่าชนบท
อยู่ ไกล <laughs> ไม่ใช่ชนบทครับก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบไม่ใช่ตัวเมืองไม่ใช่เมืองหลัก ก็เลยจะเป็นแบบเงียบๆหน่อยไม่ค่อยวุ่นวาย
เขาเรียกว่าปริมณฑล
จริงๆ
จีน
ปริมณฑลครับจริงๆเขาเรียกปริมณฑลไม่ใช่ชนบท มันก็จะเงียบๆแต่ผมว่ามันเหมาะสำหรับเป็นเมืองที่มาเรียนดีนะครับไม่ค่อยมีแบบ แสงสีเสียงให้เราแบบใจแตก
ไม่มีอะไรเลย
มันก็จะเงียบๆเราก็จะได้โฟกัสไปกับการเรียน ดีครับเยี่ยม
ไม่มีคนไม่มีของกิน
ของกินมีอยู่
ไม่มี
<laughs> ใช่ครับบ้านเมืองตอนผมมาเขาบอกว่าบ้านเมืองเขาปลอดภัยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีมิจฉาชีพเลย เพราะว่าผมมาที่นี่ผมยังไม่เห็น homeless เลยครับเอ้ยผมเห็นไปแล้วคนหนึ่ง คนเดียวเลยอะตั้งแต่ผมมาอยู่ที่เนี่ย เขานอนอยู่ เหมือนเมาไม่ใช่ homeless หรอกครับน่าจะเมา แล้วก็นอน ปลอดภัยครับ เขาบอกว่าโจรที่นี่มีมากสุดก็คือมีดเล่มเล็กครับ <laughs> ไม่มีปืน เขาบอกถ้าเกิดเขาจะมาปล้นเรามีดเล่มเล็กเล่มเดียวเราวิ่งหนีทันครับเขาบอกปลอดภัย
ปลอดภัยมาก
จริงๆก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ เดินมากินข้าวแล้วก็มาเซเว่นที่จีน แต่ว่ามีของเยอะกว่าเซเว่น เน้นไปทางของกินไม่ใช่ของใช้ ครับประมาณนี้ครับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไป ทู คืออะไรนะ เออแหละมันคือตึกแหละ